สวัสดีครับ นี่คือการเจาะลึกเนื้อหาที่เราจัดทำขึ้นเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับนักศึกษาของดร Abdulkareem เราได้รวบรวมแก่นความรู้จากเอกสารที่ท่านจัดหาไว้ให้ เพื่อเป็นแนวทางเสริมทักษะการเขียนเชิงวิชาการสำหรับนักศึกษาระดับปริญญาโทโดยเฉพาะ แต่ต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่า เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ เป็นส่วนเสริมที่มีประโยชน์มากๆ แต่ว่าไม่ได้มาแทนที่การเข้าชั้นเรียนนะครับ
ค่ะ
เอาล่ะครับ เวลาเรานึกถึงคำว่า การเขียนเชิงวิชาการ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาแม่เนี่ย โอ้โห ภาพที่ขึ้นมาในหัวเลยคือตำราไวยากรณ์หนาๆ กฎเยอะแยะไปหมด
ใช่ค่ะ ดูน่ากลัว
ครับ แต่พอได้อ่านเอกสารทั้งหมดที่ดร Abdulkareem รวบรวมมาให้เนี่ย กลับพบว่าแก่นของมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย มันเหมือนกับการปั้นงานฝีมือชิ้นหนึ่งขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ มุมมองนั้นน่าสนใจมากเลย คือเอกสารหลายชิ้นชี้ไปทางเดียวกันเลยว่า การเขียนไม่ใช่แค่กิจกรรมสุดท้ายของการทำวิจัย ที่แบบค้นพบอะไรมาแล้วก็เอามาเรียบเรียงลงกระดาษ
ครับครับ
แต่การเขียนคือส่วนหนึ่งของกระบวนการคิดของเราเลยด้วยซ้ำ มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากที่ช่วยให้เราจัดระเบียบความคิดตัวเอง ค้นพบช่องโหว่ แล้วก็ขัดเกลาแนวคิดให้คมขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ เหมือนว่าการเขียนไม่ใช่แค่การบอกเล่าความคิด แต่คือการสร้างความคิดขึ้นมาด้วยตัวมันเอง
ถูกต้องค่ะ
งั้นภารกิจของเราวันนี้ เรามาทำเรื่องที่ดูน่ากลัวนี้ ให้เป็นเหมือนการเดินทางที่น่าสนุกดีกว่าครับ
ดีเลยค่ะ
เราจะลองไล่เรียงเส้นทางของงานวิจัยชิ้นหนึ่ง ตั้งแต่หน้ากระดาษที่ว่างเปล่า ไปจนถึงบทความวิชาการที่ทรงพลัง โดยจะเน้นเทคนิคและก็กับดักที่นักศึกษาที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่ มักจะเจอบ่อย
เป็นการวางกรอบที่ดีมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ก้าวแรกของการเดินทาง ซึ่งมักจะเป็นก้าวที่น่ากลัวที่สุด
ๆ การเผชิญหน้ากับหน้ากระดาษเปล่า
ใช่เลยค่ะ
โอ้โห จุดนี้โดนใจมากเลยครับ ความรู้สึกที่ว่าเรามีไอเดียฟุ้งๆอยู่ในหัวเต็มไปหมด แต่ไม่รู้จะเริ่มจับต้นชนปลายยังไงดี มันท้อแท้จริง ๆ นะครับ
ซึ่งเอกสารก็ให้คำตอบที่น่าประหลาดใจนะคะว่า จุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดของการเขียน อาจจะไม่ใช่การเขียนด้วยซ้ำแต่เป็นการอ่านอย่างมีวิจารณญาณค่ะ
การอ่านล่ะครับ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพว่างานวิชาการในสาขาของเราคือวงสนทนาขนาดใหญ่ที่ดำเนินมานานแล้ว การอ่านก็คือการเงี่ยหูฟังว่าคนในวงเขากำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่ มีประเด็นไหนที่ยังถกเถียงกัน มีมุมไหนที่ยังไม่มีใครพูดถึง
อ๋อ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราจะเข้าไปร่วมวงสนทนานั้นด้วยเรื่องอะไร ที่มันจะใหม่และน่าสนใจ ไม่ใช่ไปพูดซ้ำในสิ่งที่คนอื่นพูดไปหมดแล้ว
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ พอเราเข้าใจภาพรวมของวงสนทนาแล้ว ทีนี้ก็มาถึงปัญหาคลาสสิกที่คุณพูดถึง คือการรอให้ความคิดสมบูรณ์แบบก่อนแล้วค่อยเริ่มเขียน
ครับ
ซึ่งเป็นกับดักที่ร้ายกาจมาก เอกสารแนะนำวิธีแก้ที่ตรงไปตรงมาเลยค่ะ คือเขียนแต่เนิ่นๆ และเขียนบ่อยๆ
เขียนแต่เนิ่นๆ และเขียนบ่อยๆ เหมือนการร่างภาพสเก็ตช์ก่อนจะลงสีจริงแบบนั้นหรือเปล่าครับ คือต้องไม่ต้องสวยเป๊ะตั้งแต่แรก
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
แค่ขีดขีดเขียนเขียนเพื่อจับโครงสร้างไว้ก่อน
ใช่เลยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเขียนเรียงความฉบับสมบูรณ์ตั้งแต่แรก อาจจะเริ่มจากการเขียนบทวิเคราะห์สั้น ๆ ที่เรียกว่า mini analysis หรือเขียนสรุปสิ่งที่เราอ่านไปทีละย่อหน้าก็ได้ การทำแบบนี้จะช่วยให้ความคิดที่มันฟุ้งๆ อยู่ในหัว เริ่มจับตัวเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา
แล้วมันก็ช่วยให้เราเห็นช่องโหว่ในความคิดตัวเองได้เร็วขึ้นด้วย
ถูกต้องค่ะ
พอเราเริ่มมีภาพร่างในหัวแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่จะทำให้การเดินทางนี้ไม่หลงทางก็คือการสร้างแผนที่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือการวางโครงร่างหรือ outline แล้วก็การกำหนด thesis statement หรือประเด็นหลักของงาน
Thesis Statement
ค่ะ ตัว thesis statement เนี่ยเปรียบเสมือนเข็มทิศของการเดินทางทั้งหมดเลย มันคือประโยคหนึ่งหรือสองประโยคที่บอกกับผู้อ่านชัดๆ เลยว่า นี่คือประเด็นหลักที่ฉันจะพิสูจน์ในบทความนี้
ทุกอย่างในเนื้อหาต้องวิ่งเข้าหาประเด็นนี้
ถูกย่อหน้าต้องทำงานเพื่อสนับสนุนเข็มทิศอันนี้ค่ะ
ครับผม พอมีเข็มทิศแล้วส่วนของบทนำซึ่งเป็นเหมือนประตูบานแรกที่เชิญชวนผู้อ่านเนี่ยก็สำคัญมากเลยนะครับ ในเอกสารมีเทคนิคแนะนำด้วย
มี 2 รูปแบบหลักๆ ที่นิยมใช้กันค่ะ แบบแรกคือบทนำแบบกรวยหรือ funnel introduction
แบบกรวย
ค่ะ คือเริ่มจากภาพกว้างๆ ที่คนทั่วไปเข้าใจ แล้วค่อยๆ โฟกัสให้แคบลงลงลง จนมาถึงปลายกรวย ซึ่งก็คือ thesis statement ของเรา
แล้วอีกแบบล่ะครับ
อีกแบบคือบทนำแบบดึงดูดความสนใจ อันนี้จะเปิดมาด้วยหมัดฮุกเลย อาจจะเป็นเรื่องเล่าสั้นๆ สถิติที่น่าตกใจ หรือคำถามที่กระตุกความคิด เพื่อดึงให้ผู้อ่านอยากรู้คำตอบและติดตามไปจนจบ
พอเรามีแผนที่นำทางที่คมชัด มีประตูทางเข้าที่น่าสนใจแล้ว ก็เหมือนมีโครงสร้างของบ้านแล้วนะครับ แต่ตัวบ้านจะแข็งแรงได้ ก็ต้องมีวัสดุที่ดี ทีนี้เราจะไปหาวัสดุหรือหลักฐานมาเติมโครงสร้างของเรายังไงให้มันหนักแน่นครับ
คำถามนั้นนำเราไปสู่หัวใจของเนื้อหาหลักเลยค่ะ ถ้าบทนำคือการกล่าวอ้างหรือ claims ของเรา เนื้อหาทั้งหมดก็คือการให้หลักฐานหรือ evidence เพื่อมาสนับสนุนทุกคำกล่าวอ้างนั้น
ซึ่งหลักฐานก็มาจากแหล่งข้อมูลที่เราไปอ่านมา
แน่นอนค่ะ นี่คือจุดที่ทักษะการใช้แหล่งข้อมูลกลายเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งยวดเลย
และก็เป็นจุดที่น่ากังวลที่สุดสำหรับนักศึกษาหลาย ๆ คนด้วย โดยเฉพาะความกลัวเรื่องการคัดลอกผลงานหรือ plagiarism
อืม
ที่บางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจ แต่ทำไปเพราะไม่เข้าใจวิธีการที่ถูกต้อง
เป็นความกังวลที่สมเหตุสมผลมากค่ะ โชคดีที่เอกสารได้จำแนกวิธีการนำข้อมูลของคนอื่นมาใช้อย่างชัดเจนไว้ 3 รูปแบบ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
1 คือการถอดความหรือ paraphrasing ค่ะ นี่คือการย่อยแนวคิดของคนอื่น แล้วเรียบเรียงขึ้นมาใหม่ด้วยภาษาและโครงสร้างประโยคของเราเองทั้งหมด สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจแก่นของมันจริง ๆ ไม่ใช่แค่การสลับคำหรือเอาคำเหมือนมาแทนที่ แล้วก็ยังต้องอ้างอิงแหล่งที่มาเสมอ
แล้วแบบที่ 2 คือการสรุปความใช่ไหมครับ ซึ่งดูเผินๆอาจจะคล้ายกับการถอดความ
คล้ายแต่ไม่เหมือนค่ะ การสรุปความหรือ summarizing คือการหยิบเอาเนื้อหาที่ยาวมากๆ เช่นบทความทั้งหมด มาย่อให้เหลือแค่ใจความสำคัญเท่านั้น
อ๋อ คือสั้นกว่าเยอะ
ใช่ค่ะ สั้นกว่าต้นฉบับมากด้วยภาษาของเราเอง และแน่นอนว่าต้องอ้างอิงด้วย ส่วนแบบสุดท้ายคือการยกคำพูดหรือ quoting
อันนี้ตรงไปตรงมาเลย
ค่ะ คัดลอกข้อความมาแบบคำต่อคำ ใส่ไว้ในเครื่องหมายคำพูด และอ้างอิงให้ชัดเจน ซึ่งเอกสารแนะนำว่าควรใช้เท่าที่จำเป็นจริง ๆ เท่านั้น
แปลว่าไม่ว่าจะเลือกใช้วิธีไหนก็ตามสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการอ้างอิงแหล่งที่มา
ขาดไม่ได้เด็ดขาดค่ะ ต้องทิ้งร่องรอยทางบรรณานุกรม หรือ bibliographical trail ไว้เสมอ ให้คนอ่านสามารถตามกลับไปดูต้นทางได้ และมีเคล็ดลับที่สำคัญมากที่เอกสารหลายชิ้นแนะนำตรงกัน คือให้เริ่มใช้โปรแกรมจัดการบรรณานุกรม อย่างพวก Zotero Mendeley ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำวิจัยเลย
อย่ารอไปทำตอนท้ายเด็ดขาด
ใช่ค่ะ มันจะช่วยชีวิตเราประหยัดเวลาไปได้มหาศาลและลดความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อย ๆ ได้อย่างไม่น่าเชื่อ
ครับผม พอเรามีทั้งโครงสร้างและวัสดุชั้นดีแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนการประกอบร่าง ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ท้าทายที่สุดสำหรับนักศึกษาที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่ คือเรื่องของไวยากรณ์ ผมเองจำได้เลยครับว่าตอนเรียนปริญญาโท เรื่องการใช้ articles a and the เนี่ยปวดหัวที่สุดเลยครับ มันไม่มีกฎตายตัวเหมือนภาษาไทย
เป็นปัญหาคลาสสิกเลยค่ะ และในเอกสารก็list ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยๆ ไว้หลายอย่างที่น่าสนใจมาก นอกจากเรื่อง articles แล้วก็ยังมีเรื่องพื้นฐานอย่างความสอดคล้องระหว่างประธานและกริยา
Subject verb agreement.
ใช่ค่ะ ที่ผิดกันบ่อยอย่างไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะเมื่อประธานกับกริยาอยู่ห่างกันในประโยค
อ๋อครับ
เช่น The set of books that I borrowed is due next week. หลายคนจะเผลอไปใช้ are เพราะเห็นคำว่า books อยู่ใกล้ ๆ แต่จริง ๆ แล้วประธานคือ the set ซึ่งเป็นเอกพจน์
เรื่อง tense ก็เป็นอีกเรื่องที่สับสนมากเลยนะครับ โดยเฉพาะคู่ของ past simple กับ present perfect
ใช่ค่ะ เอกสารอธิบายความแตกต่างไว้อย่างชัดเจน Past simple จะใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจบลงแล้วในอดีต มักจะมีเวลากำกับไว้ชัดเจน
ครับ
เช่น Einstein in 1905 published four papers คือเกิดขึ้นและจบลงในปีนั้น แต่ present perfect จะใช้กับเหตุการณ์ที่เริ่มในอดีต แต่ยังคงส่งผลถึงปัจจุบัน
อ๋อ ยังไม่จบ
หรือเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ยังไม่สิ้นสุด เช่น Researchers have studied this phenomenon for decades. คือศึกษามาตั้งแต่อดีต และตอนนี้ก็ยังศึกษากันอยู่
แล้วก็มีประเด็นเรื่องการใช้คำฟุ่มเฟือยด้วยใช่ไหมครับ ที่ทำให้งานเขียนของเราดูไม่กระชับ
ถูกต้องค่ะ เช่นการใช้ประโยคแบบ passive voice บ่อยเกินไป อย่าง "The experiment was conducted by the students."
ซึ่งเปลี่ยนเป็น active voice ได้
ใช่ค่ะ เปลี่ยนเป็น "The students conducted the experiment." มันจะกระชับกว่า รวมถึงการใช้คำที่คลุมเครืออย่าง a significant amount ซึ่งผู้อ่านอาจจะสงสัยว่ามัน significant แค่ไหน การระบุตัวเลขไปเลยจะดีกว่า
มีอีกประเด็นหนึ่งในเอกสารที่ผมว่าน่าสนใจมาก แล้วก็อาจจะขัดกับความเชื่อของหลายๆ คน คือเรื่องการใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งอย่าง I หรือ we
อืม
นี่มันขัดกับที่เคยเรียนกันมาเลยใช่ไหมครับ ที่เขาจะบอกเสมอว่างานวิชาการต้องเป็นกลาง ห้ามใส่ความเป็นตัวเอง
นั่นเป็นความเชื่อเดิมๆ ที่ตอนนี้หลายสาขาเริ่มเปลี่ยนไปแล้วค่ะ เอกสารชี้ชัดเลยว่า คู่มือการเขียนสมัยใหม่จำนวนมาก แม้แต่ในสายวิทยาศาสตร์ที่ดูจะเข้มงวดที่สุด ตอนนี้กลับสนับสนุนให้ใช้ I หรือ we
สนับสนุนเลยเหรอครับ
ค่ะ เพื่อความชัดเจนและตรงไปตรงมา เพราะการเขียนว่า "We discovered that" มันชัดเจนกว่าการเขียนเลี่ยงๆ แบบ passive voice ว่า "It was discovered that"
ซึ่งไม่รู้ว่าใครเป็นคนค้นพบ
ใช่ค่ะ ไม่รู้ว่าใครกันแน่ มันคือการแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราเขียน และสิ่งที่เราค้นพบด้วยค่ะ
โอ้โห นี่เป็นการทลายความเชื่อเก่าๆไปเลยนะครับ พอเราประกอบร่างงานเขียนของเราให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการขัดเกลาให้งานของเราไม่ใช่แค่ถูกต้อง แต่ต้องน่าอ่าน
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ มันคือการก้าวข้ามเรื่องความถูกต้องทางไวยากรณ์ ไปสู่เรื่องของสไตล์ และความชัดเจนในระดับที่สูงขึ้น เอกสารชิ้นหนึ่งใช้คำว่า ภาษาเชิงวิชาการที่สะอาด หรือ clean academic language
ภาษาที่สะอาด
ค่ะ ซึ่งไม่ได้หมายถึงการใช้คำง่าย ๆนะคะ แต่หมายถึงการใช้ศัพท์เทคนิคได้อย่างแม่นยำและสม่ำเสมอ และในขณะเดียวกันก็ต้องหลีกเลี่ยงการใช้คำศัพท์หรูหรา ที่ไม่จำเป็นเพียงเพื่อให้งานเขียนดูเป็นวิชาการ
อ๋อ คือเน้นความแม่นยำมากกว่าความหรูหราฟุ่มเฟือย
ถูกต้องค่ะ อีกเทคนิคหนึ่งที่ทรงพลังมากคือการเลือกใช้คำกริยาหรือ verbs ที่มีชีวิตชีวา แทนที่ใช้คำพื้นๆอย่าง is, are, was, were ซ้ำไปซ้ำมา
ครับ
ลองดูตัวอย่างในเอกสารนะคะ ประโยคว่า "Substantive differences are also present in this confusion" มันก็ถูกต้อง แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น "Substantive differences also lurk in this confusion"
Lurk ซ่อนเร้น
ใช่ค่ะ คำว่า lurk มันให้ภาพที่ชัดเจนและน่าสนใจกว่ากันเยอะเลย
การเลือกใช้คำแค่คำเดียวเปลี่ยนความรู้สึกของประโยคได้เลยนะครับ แล้วส่วนอื่นๆล่ะครับ อย่างเช่น ชื่อเรื่อง
ชื่อเรื่องคือตะขอแรกที่จะเกี่ยวผู้อ่านไว้ค่ะ เทคนิคที่นิยมมากคือการใช้เครื่องหมายโคลอนหรือจุดมาช่วยแบ่งชื่อเรื่องเป็นสองส่วน ส่วนแรกมักจะเป็นวลีที่สร้างสรรค์หรือกระตุกความคิด ส่วนที่ 2 จะเป็นคำอธิบายที่ชัดเจนว่าบทความนี้เกี่ยวกับอะไรทำให้ได้ทั้งความน่าสนใจและความชัดเจนในชื่อเดียว
พอทุกอย่างเข้าที่แล้วขั้นตอนสุดท้ายจริง ๆ ก่อนส่งงานคืออะไรครับ
คือการตรวจสอบความเชื่อมโยงหรือ cohesion ทั้งหมดค่ะ อ่านทวนทั้งเรื่องแล้วดูว่าแต่ละประโยค แต่ละย่อหน้ามันไหลลื่นต่อเนื่องกันดีไหม
มีการใช้คำเชื่อมอย่างเหมาะสม
ใช่ค่ะ อย่าง however, therefore, in contrast และที่สำคัญคือตรวจสอบว่าทุกย่อหน้ามีใจความสำคัญเพียงหนึ่งเดียว และทุกย่อหน้าทำงานสอดประสานกันเพื่อสนับสนุน thesis statement ที่เราวางไว้ตั้งแต่แรก
วันนี้เราได้เดินทางกันมาไกลมากเลยนะครับ ตั้งแต่หน้ากระดาษที่ว่างเปล่า การวางแผนที่ การหาวัสดุ การประกอบร่าง จนถึงการขัดเกลาจนเป็นผลงานที่น่าภาคภูมิใจ มันแสดงให้เห็นจริง ๆ ว่าการเขียนเชิงวิชาการเป็นกระบวนการที่มีขั้นตอน ไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์อย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ ข้อคิดสำคัญที่สุดที่อยากฝากไว้จากเอกสารทั้งหมดนี้ก็คือ การเขียนเชิงวิชาการเป็นทักษะที่เรียนรู้และฝึกฝนได้ มันคือการเดินทางที่ต้องอาศัยการฝึกฝน ความอดทน และการเรียนรู้จากข้อผิดพลาด ไม่มีใครเขียนเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอกค่ะ
และตามธรรมเนียมของเรา ก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ เราอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้ไปขบคิดกันต่อ
ได้เลยค่ะ คือในขณะที่เอกสารทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์และขนบการเขียนของแต่ละสาขาวิชา แต่ในขณะเดียวกันก็มีแหล่งข้อมูลบางชิ้นที่เปรยว่า ขนบเหล่านี้บางครั้งก็อาจทำหน้าที่เหมือนเครื่องรัด หรือ straight jacket ที่จำกัดความคิดสร้างสรรค์ และสไตล์การเขียนใหม่ๆ ได้เหมือนกัน
น่าสนใจมากครับ
ดังนั้นคำถามที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันดูก็คือ ในเส้นทางอาชีพของนักวิชาการหรือนักเขียน จะมีจุดไหนหรือไม่ที่ผู้เขียนมีสิทธิ์ที่จะแหกกฎหรือทลายกรอบการเขียนแบบเดิมๆที่เรียนรู้กันมา และเมื่อไหร่ที่การท้าทายขนบธรรมเนียมทางสไตล์การเขียน จะถูกมองว่าเป็นนวัตกรรมที่น่าชื่นชม แทนที่จะเป็นแค่ความผิดพลาดที่ต้องแก้ไข